เอาแค่ feel แฟนหรือ feel เมีย
มาหนักๆนี่ feel เมียไปเลย
จัด feel เมียเลยลูก
จัดมา
ใครเขาจะเอามึงอยู่ฮะเวลามึงเมามึงก็ชอบแก้ผ้าเดินออกไปนอกบ้านมึงใช้อะไรคิดเนี่ยกูถามจริงฮะ ผู้ชายอย่างมึงอะต้องเจออย่างกู ไอ้เหี้ย
อุ้ย
แล้วล่าสุดอะไรร้านคุณสีใช่ไหมพัทยาเนี่ยมึงรู้บ้างไหมว่าทีมงานมึงเนี่ยเขาไม่อยากไปกินกับมึงแล้วมึงสังเกตคนรอบข้างบ้างไหมไอ้
เที่ยมันรู้เรื่องคุณสีได้ไงวะ
เหลวจัดเลยนะเดี๋ยวนี้ทำงานแล้วเวลามึงมาสายมึงเลิกโทรหาพี่แจงได้แล้วค่ะมึงเลิกอ้างเมียเหอะ
คัดเลยว่ะผมว่าได้
คัดอะไรมึงฟังค่ะมึงต้องฟังให้จบค่ะไม่ต้องคัดค่ะไม่ต้องมาพูดดีกับกูค่ะ
คัดได้แล้วลูกเสร็จแล้วได้
ไม่ค่ะยังไม่เสร็จค่ะชีวิตมึงคิดจะปรับนิสัยบ้างไหมฮะโอ้โห
พี่จะทยอยปรับแล้วกัน
เนี่ยผู้หญิง3 คนเนี่ยเขาพ่อแม่อุตส่าห์ให้มึงมาเลือกหนังหน้าอย่างมึงมีให้เลือกก็ดีแค่ไหนแล้วฮะพิจารณาตัวเองบ้างนิสัยก็ใช่ว่าจะดีหน้ามึงก็ไม่ดีโอ้โห
หนังหน้าหนังก็ใช้กับตีนนะลูก
อ๋อ
ภาษาเขา
ไม่ต้องมาอำฮาอะไรวะมึงฟังแล้วมึงเข้าสมองมึงบ้างไหมกูถามจริงยังไง
คัดเลยพี่ต้อย
ไม่ต้องคัดค่ะมึง หยุดมึงหยุดเลย มึงทำอะไรมึงนึกถึงพี่แจงบ้างไหมเนี่ยฮะกูถามจริง
แจง
มึงไม่ต้องอ้างเมียมึงไม่ต้องมาอ้อนวอนเมียมึงเลยฮะเวลาเมาเนี่ยชอบเพ้อชอบโพสคลิปเหี้ยอะไรคนอื่นเขาก็ดูไม่ดีมึงไม่เคยระวังเลยมึงนึกถึงไหมถ้าลูกมึงโตเนี่ยมาย้อนดูคลิปตอนมึงเมามึงคิดไงฮะกูถามจริง มึงเข้าใจคำว่าขยะในกาลเวลาบ้างไหมวะฮะ โอ้โหหรือว่าจะให้กูสอนสื่อโซเชียลเนี่ยฮะ
คัดเลยคัด
คัดอะไรอะกูยังด่าไม่จบ เนี่ยของแบรนด์เนมกลัวคนเขาไม่รู้หรอมึงรวยฮะโอ้โหสิ้นเปลืองชิบหายได้ข่าวนี่เดือนนี้นี่เป็นล้านเลยใช่ไหมฮะ
ไม่ก็พี่
ตายเหี้ยอะไรนั่น
ก็พี่บอกคัดไงครับ
ไม่คัดอะไรทั้งนั้นคัดเหี้ยอะไรไม่ใจเย็นทั้งนั้นค่ะมึงอะต้องฟังกู ฮะไอ้แจ๊ดมึงไปไหน
พี่ไปถ่ายเดี๋ยวพี่เปลี่ยนชุด
คนรอบข้างเขามองมึงยังไงมึงรู้บ้างเปล่า
มันมีอีกตอนหนึ่งนะ
อีกตอนหนึ่งอะไรไม่ต้องมึงฟังกูค่ะ
หนูพอแล้วลูกหนูเล่นดีมากเลยค่ะ
ดีอะไรล่ะอีแม่มึงอะออกไปค่ะอีแก่
อ้าว
เก็บปากมึงไว้ดีๆเหอะกินยาเหอะมึงอะ ไอ้แจ๊ดมึงยังไงมึงสำนึกบ้างไหมเนี่ยที่กูพูดเนี่ยมึงสำนึกหรือยังกูถามจริง
สำนึกแล้ว
ฮะ
ไอพี่ว่าแต่พอแล้วนะมั้งลูก